คบกันด้วยเงิน ถ้าเงินหมดเขาก็ไป แต่ถ้าคบกันด้วยใจเนี่ย ต่อให้ไม่มีอะไรเขาก็ยังอยู่ค่ะ
จริง
อันนี้คือสอนเราเลยนะ ว่าให้เรามีเงินตลอดเวลา
ให้เรามีใจใช้ใจให้เราใช้ใจในความรัก
ฮะ เอาให้เรามีใจใช้ใจ มันช้า
<laughs>
ด้วยอายุเราแล้วเรารีบ
เราถามแขกรับเชิญเราสิฮะว่าเขาคุ้นชินกับอะไรกับเรื่องแบบนี้บ้างไหม
แนะนำแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะ คุณปิงปองและคุณก๊อตจิค่ะ
สวัสดีครับ
และอีกทีมหนึ่งนะคะ พี่ธงธงแล้วก็พี่กิ๊กมยุรินทร์ค่ะ
สวัสดีครับ
เรื่องความรักเงินหรือใจยังไงดีคะพี่ธงธงคะ
อุ๊ย <laughs> จากประสบการณ์ที่
ค่ะ
อายุน้อยร้อยผัวอายุน้อยร้อยผัว พี่ว่ามันต้องเริ่มจากเงินแหละ <laughs> เงินน่ะนะมีเงินมันบันดาลทุกสิ่งมันก็เริ่มมาก่อนเอาเงินไปก่อนเราในขณะที่เริ่มไปเงินไปแล้วนะเราค่อยเอาใจมาตามทีหลัง
มันได้
คิดดีๆนะเพราะว่าตอนแรกใช้เงินไปผู้ชายมาใช่ไหมล่ะพอเรากำลังจะเริ่มจะใช้ใจอ่ะผู้ชายมันไปแล้วอ่ะไปพร้อมเงินแล้ว
อย่าช้าคือเอาเงินไปก่อนได้ระยะเดียวระยะเดียวแล้วก็เอาใจตามมาค่อยให้มันเอ๊ะเอายังไงเดี๋ยวให้มันงงๆ
อ๋อ พี่กิ๊กเหรอฮะ
คือพี่กิ๊กเนี่ยขออนุญาตอย่างนี้ได้ไหมคะถ้าทางหลักสายธรรมะ พี่ขออนุญาตว่าพี่ขอยังไม่เลือกทั้งเงินและใจพี่ขอดูก่อนว่าผู้ชายหรือผู้หญิงคนนั้นมีศีลห้าครบหรือไม่
โอ้โห
เพราะอะไรนะคะเพราะศีลห้านำมาซึ่งความสุขหนูจะเลือกพี่ธงเป็นแฟนหนูอะหนูก็ต้องดูก่อนว่าพี่ธงศีลห้าครบไหมถ้าศีลห้าไม่ครบหนูก็ไม่เอาเพราะว่าหนูรู้ว่าพี่จะนำความทุกข์มาให้หนู
สาธุ
ทางด้านนั้นค่ะทางด้านนั้นพี่ธงเป็น
ร้อยผัว
อายุน้อยร้อยผัวพวกเราเป็นอายุน้อย100 200ก็พอแล้ว
จ้า
300ใช่เอาไว้โตๆมีอายุหน่อยก็ว่าเป็นพัน 2,000เลยว่า
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งอ่ะถ้าเราอ่ะมากกว่า100 200เนี่ย มันเสียระบบ
อ๋อ
เข้ามาทำงานไม่ได้นะเขารู้กันหมดวงการเนี้ย
มันหายากนะคุณนุ้ยเคยวนยังได้ขั้นต่ำ300เลยอ่ะ
ทำไมเรารู้
อ่ะก็นั่งขับไง แต่วันนี้ไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรมเราพร้อมที่จะแจกเงินให้กับพวกคุณ
ถูกต้องฮะ
ทางโลกก็แจกเงินให้ถ้าอยากจะเอาไปใช้ทางธรรมก็ไปทำบุญได้
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี